คนประเภทไหนอยู่ใกล้แล้วรู้สึกหมดพลังงานชีวิต เราจะเรียกคนประเภทนี้ว่า energy vampire ค่ะ จริงๆ แล้วมีอยู่ 2 ประเภท คือเป็นสัมภเวสีและเป็นคน ในส่วนของคน คนประเภทนี้มักจะมีจักระ solar plexus ที่มีขนาดใหญ่ คือเป็นคนที่มีตัวอีโก้สูง มีความยึดติดตัวตนค่อนข้างสูง เวลาที่เราอยู่ใกล้เขา เราจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเครียด รู้สึกหมดพลังงานชีวิต คนประเภทนี้อยู่ในทุกๆ สถานะและในทุกๆ สังคม อาจเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ลูก เพื่อน ลักษณะหลักๆ ของคนประเภทนี้คือเป็นคนที่คิดลบ อารมณ์ลบ คำพูดและการกระทำก็จะสื่อสารด้วยพลังงานลบ ส่วนมากมักจะเป็นคนที่ชอบพูดเยอะ โดยเฉพาะพูดเรื่องของตัวเอง ไม่ชอบถาม เพราะไม่ค่อยชอบฟัง บางครั้งจะมาในรูปแบบของคนที่มี mindset เป็นเหยื่อ มักจะโทษคนในชีวิตในความทุกข์ของตัวเอง เขาต้องการให้เราสนใจเขา อยากให้เราสงสารเขา ในบางครั้งอาจมี mindset ที่ตนเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล ต้องการการยอมรับค่อนข้างสูง เป็น drama queen drama king ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ชอบนินทา ชอบบ่น ส่วนมากมักจะยังไม่ชำนาญในการควบคุมอารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์โกรธ วิธีปกป้องพลังงานของเรา ถ้าคุณเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงค่ะ แต่ถ้าคุณเลี่ยงไม่ได้ แค่ให้ฟังโดยไม่มีอารมณ์ร่วมเมื่อใดก็ตาม ที่คุณมีความรู้สึกร่วมด้วย คุณจะถูกดูดพลังงานชีวิตค่ะ แต่ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆ คุณอาจจะต้องตัดเขาออกจากชีวิตค่ะ เพื่อสุขภาพจิตของคุณค่ะ